In audio.
อ๋อลอยมาเลย เดี๋ยวตั้งขาตั้งดีๆก่อน ฮึบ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  สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับก็จะพาเพื่อนๆนั้นมารู้จักกับอีกหนึ่งร้านนะครับซึ่งเป็นสำนักแต่งชื่อดังนะครับแต่ว่าชอบแอบอยู่ในซอยเพราะว่าในขณะนี้ผมอยู่แถวๆซอยอินธรรมระลูกพี่อินธรรมระเท่าไหร่วะ สิบอินธรรมระสิบตรงเข้ามาประมาณสักเอ่อกี่เมตรดีประมาณสักห้าร้อยเมตรเนาะห้าร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือติดป้ายชัดเจนเลยว่านี่ครับ ตูนสุทธิสารหรือตูนเลสซิ่งโปรเจกต์แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับแต่ผมเรียกสั้นๆว่าพี่ตูนสุทธิสารเพราะว่าแกก็อยู่ตรงนี้มานานแล้วนี่คือบ้านของแกนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ โซน service แล้วก็มีโซนแต่งรถด้วยเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกันเผื่อว่าใครที่อยู่ในเมืองและไม่เคยเข้ามาที่อินธรรมระซอยสิบจะได้รู้จักพี่ตูนมากขึ้นวันนี้ขี่ Aprilia SRGT สองร้อย มาครับขี่มาจริงๆนะครับเพราะว่า มันมันไม่มีที่จอดจริงๆนะที่นี่คือแบบว่าคับแคบมากเลยนะครับแล้วก็ณขณะนี้เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากเราไม่ได้เตรียมกันแต่ว่าที่นี่คือมี Aprilia SRGT สองร้อย จอด service อยู่ณขณะนี้สี่คันครับไม่ได้เวอร์นะครับเรามาดูกันนะครับเนี่ย นี่ครับ เดินทางเข้ามาแล้วนะครับ ก็ด้านนี้ก็คือด้านที่จะเรียกว่าเป็นโซนรับลูกค้าเป็นโซนที่ลูกค้ามาพักแล้วก็มาทำการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ตูนเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าณขณะนี้พี่ตูนแกรออยู่แล้วเปิดไมค์ก่อนจะลืมเปิดเหมือนวันวันวันก่อนหน้าแหกอีกนะครับพี่ตูนสวัสดีครับ
นี่ครับนี่ครับจอนครับ
มาไม่พูดไม่จาเลยนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตติดไมค์แป๊บนึงนะครับแล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับ
เอ
ขออนุญาตใช้เสียงนิดนึงนะครับผม อันนี้ไม่ได้เตรียมมานะครับเราจ้างคนละห้าร้อยนะครับล้อเล่นนะ
<laughs>
พี่ตูนสวัสดีครับสวัสดีครั้งหนึ่ง
ครับครับครับผม
เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเยือนหลังจากที่ปล่อยปกติคือส่งลูกน้องมาซื้ออะไรของแต่งพี่ตูนนะครับ
ครับพี่ครับพี่ครับ
ที่นี่คือบ้านพี่ตูนด้วย
ยินดีครับ เป็นบ้านแล้วก็ที่ทำงานด้วยครับ
ปกติก็คืออยู่ที่นี่แหละ
อยู่ที่นี่ครับตามตัวง่าย
อ่า เมื่อกี้ผมจำซอยไม่ไม่ถูกก็เลยลูกพี่ก็เลยบอกว่าเป็นอินธรรมระซอยสิบ
ใช่ครับซอยสิบครับ
เข้ามาห้าร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือ
ครับผม
เน้นอะไรบ้างที่นี่
ก็ถามก็มีทุกอย่างครับรถ
มีทุกอย่าง
ญี่ปุ่นรถ อ่า ประเทศไทยมีหมด
ง่ายๆเลยคือทุกแบรนด์ของแต่งเรามี
ครับ ครับครับส่วนใหญ่จะเป็นรถแฟชั่นที่กระแสฮิตๆอย่างนี้
อ่าอ่า
อย่างนี้เลย
คือณขนาดนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เตรียมกันมาแต่ว่าลูกค้ามาทำการติดตั้งอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้นะเพราะผมยังไม่ได้ถามลูกค้าเลย
ครับ ครับ ครับครับ
ซึ่งเป็น Aprilia SRGT สองร้อย หมด
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นร้านแรกเลยก็ว่าได้ที่ว่าเข้ามาปั๊บตกใจ เฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้ไม่ได้วางแผนนะพี่ว่ามันมีอยู่แล้วไม่มีประจำ
อ่าอ่า
มีประจำกับเกือบทุกวันตั้งแต่
อื ม
เขาเริ่มพัฒนาการตลาดของไอ้
มันก็เลยมีลูกค้าซื้อมาเรื่อยๆซึ่งผมก็ยังขี่อยู่นะ
Aprilia ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับ
มันไม่รู้จะขี่ดีนะขี่โคตรมันเลย
ที่ดีอยู่ครับดีอยู่
เนาะ เอางี้ดีกว่าวันนี้ขายของให้พี่ตูนดีกว่า
ครับ
พาไปดูได้ไหมว่าณขณะนี้เนี่ยตัวเองติดอะไรยังไงกับลูกค้าบ้าง
อ่ะเข้าไปชมเลยครับ
มาตามมาเลยเข้ามาลกหน่อยนะเพราะว่าแกทำทั้งวันเห็นบอกตั้งแต่เช้านี่ลูกค้ามายี่สิบกว่าเจ้าแล้ว
ใช่ อ่าใช่ครับเสร็จไปสิบหน่อยหน่อยแล้ว
อ่า ไม่เราไม่ต้องคุยเยอะ
ครับ
โอ้มาอลังการเลย
อันนี้กระแสสุดฮิตครับ
เออเฮ้ยหล่อว่ะ
กระแสสุดฮิต
นี่ นี่คือลูกค้าขี่มาเพื่อจะมาติด crash bar เลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ
ยัง้มีนัดตอนช่วงบ่ายประมาณสามคัน
เหรอ
ครับ
Aprilia เนี่ยนะ
Aprilia เนี่ยครับโทรมาแล้ว
โอ้แจ๋วว่ะ
ครับ
สวยอันนี้คือเป็นของที่ร้าน
งานที่ร้านนะครับผมเป็นคนออกแบบเอง
ออกแบบเองด้วย
ใช่ครับ
ทำเองด้วย
ผมไม่ได้ทำลูกน้องทำ
อ๋อลูกน้องทำ
เป็นคนสร้างแบบให้เขาว่าเอออันนี้มันน่าจะ ใส่แล้วเข้ากับรถ ที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ณขณะนี้เนี่ยเห็นจอดเรียงอยู่สี่คันผมถามเล่นๆได้ไหมพี่ตูน
ครับ
ตอนนี้ตัวเองมีลูกน้องกี่คน
ลูกน้องประกอบงานที่หน้าร้านประมาณสิบห้าคน
อ่า ฮะ
สิบห้าคนครับ
ลูกน้องประกอบงานสิบห้าคน
ก็วันหนึ่งก็รับรถประมาณสี่สิบคัน
สิบห้าคนเลยเหรอ
ใช่ครับ
อู้นี่เยอะกว่าโรงงานใหญ่ๆนั่ง
เด็กประกอบรถสิบห้าคนไม่รวมที่อื่นไม่รวมลูกน้องที่ทำอย่างอื่นทำ crash bar
อย่างอื่นมีอีกเหรอ
ทำ crash bar ทำงานคาร์บอนงาน
อ่าอ่า อ่า
เครื่องกลึงเครื่อง ซี เอ็น ซี ก็
อืมก็แยกไปอีก
ห้า ลูกน้องที่ดูแลอยู่ตอนนี้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบสี่คน
ตีกลมๆเลยประมาณหกสิบคนแล้วกันรวมเมียรวมตัวเองด้วยหกสิบคนประมาณนั้น
เออประมาณอย่างนั้นแหละ อ่าเอออ่าประมาณประมาณนั้นครับ
ดูแลไหวเหรอ
ก็สนุกดีครับ
สนุกดี
มันเป็นความเคยชินแล้วเพราะมันมันเป็นมานานแล้วครับ
อ่ามันก็เป็นลักษณะโซนอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้
คือเขาอยู่กับเรามานานเขาก็จะปรับตัวให้เข้ากับเราไม่ต้องไปเฝ้าไปตามก็ได้
อืม อืม
เว้นแต่ว่าลบเล้างานเร่งจริงๆแล้วค่อยตาม
โอเค อันนี้ที่พูดนอกเรื่องเพราะว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักพี่ตูนมากขึ้น
ครับครับ
ว่าจริงๆแกไม่ค่อยได้ออกสื่อหรือแกไม่ได้ค่อยคุยอะไรเยอะแต่ว่าก็ยังคงแบบว่ามีคนมาทำตลอดเวลา
ครับ ก็ขอให้มีลูกค้าครับ
ขอให้มีลูกค้า
ถ้าไม่มีลูกค้าเมื่อไหร่จะออกมานั้น
<laughs> โอเคตามนั้นอ่ะมาดูต่อรถคันนี้ก็คือลูกค้าเอามาติด crash bar อย่างเดียว
ใช่ครับ
แพงไหม
เอ่อนี่ตัวใหม่ล่าสุดผมเปิดราคาอยู่ที่สี่พันห้าเพราะว่ามัน
อืม สี่พันห้า มันเยอะ
เออใช่ครับสัดส่วนมันเยอะสัดส่วนมันเยอะสัดส่วนข้อต่ออะไรมันเยอะ
เมื่อ เมื่อกี้พูดว่าเปิดตัวมาใหม่แสดงว่ามีตัวเปิดตัวมาเก่าด้วย
มีมีอยู่สามตัวครับ
อ๋อเหรอ
มีอยู่สามตัว
สามตัวอันนี้คือตัวใหญ่ใหญ่สุดว่างั้น
อันนี้ก็ตัวใหญ่สุด
อ่าสี่พันห้า
ใช่ครับ
ฉะนั้นตัวกลางกับตัวเล็กจะต้องถูกกว่า
ก็จะถูกลงครับสามพันกว่า
อ๋อสามพันกว่า
สามพันต้นแล้วก็สามพันกว่า
โอเค งานตัวเองถ้าเกิดว่าให้ให้อวยของตัวเองมันดียังไง
ถามว่าดีครับ
อืม
ดีมันก็คือว่ามันก็ป้องกันแบบ ชุดสีไปกระแทกกับตรงนู้นตรงนี้เวลาเราใช้งาน
อืม
เอ่อเวลารถจอดหรืออะไรเงี้ยครับเพราะว่าไอ้ชิ้นนี้ดูยังไงมันก็ดูแลง่ายกว่าชุดสี
ครับ อืม ใช่
เวลาลูกค้าอาจจะไปพลาดล้มพลาดอะไรก็อย่างนั้นก็มีเหล็กช่วย
อืม
มันก็ทำให้การเสียหายเนี่ยลดน้อยลง
น้อยลง
ครับ
ซึ่งพูดง่ายๆคือมันใช้งานจริงได้
ใช้งานจริงๆได้ครับ
อ่า
เนี่ย ติดกับรถเลยใช่ครับ
ปึกปัก โชว์ โชว์เลยนะครับ นี่คือคันที่หนึ่งณขณะนี้เนี่ย เดี๋ยววนกลับไปดูก่อน ไป ไปเรื่อยๆ นี่คือลูกค้าล้วนๆนะฮะ
นี่
คันนี้คันที่สองติดเหมือนกัน
อันนี้ลูกน้องครับอันนี้ลูกค้าลูกค้านั่งรถ
ไม่ไม่ไม่พูดถึง อันเนี้ย อันเนี้ยติดเหมือนกันรถลูกค้ารถลูกค้า
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ครับ
ทรงเดียวกันไหมพี่ตูน
ทรงเดียวกันครับ
โอเค
ผมจะเปิดออกมาทีละตัวครับทีละชุดทีละชุด
อ๋อ
เวลาแล้วลูกค้าก็ไปโชว์ในกลุ่มออนไลน์หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมองว่า
อืม
มันมีหลายสไตล์ถ้าเราเอามาปนกัน
อืม
เอ่อหลายรุ่นเนี่ย
อืม
การเลือกก็จะเยอะขึ้นเอาไปทีละชุดพอชุดนี้ผมยี่สิบชุดหมดผมก็จะเอาอีกตัวหนึ่งมาเสนอ
อือฮึ อืม <laughs> แต่ถ้าเกิดว่า ยี่สิบ ชุดหมดปั๊บ ผมจะเอาชุดอย่างเงี้ย ก็ทำได้ใช่ไหม
ทำได้ครับขึ้นตลอดขึ้นตลอดขึ้นงานตลอด
โอเคขึ้นตลอดอ๋อโอเค
วันหนึ่งก็ผลิตได้ประมาณ ยี่สิบห้าชุด
ยี่สิบห้าชุดต่อหนึ่งวัน
ต่อหนึ่งวัน
โอ้ยเหลือๆ
ใช่ครับ
โอเค อันนี้ก็คือ สี่พันห้าร้อย บาท
ใช่ครับ
อ่า โอเคครับ มาอีกคันหนึ่งก็ติดเหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้กำลังฮิตเลยพวกทรงนี้ทรงมาใหม่
ทรงมาใหม่ เหมือนกันไหม
ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับยังไม่ได้ตั้งชื่อ
เหมือนกันไหมเหมือนกันไหมสามคันเนี้ย
เหมือนกันครับ
เหมือนกันหมดเลย
หนึ่งสองสามสี่
สี่เลยทรงมาใหม่
ครับ ครับ
เนี่ยตั้งชื่อแล้วทรงมาใหม่ <laughs> เออ
ก็
เข้าท่า
เดี๋ยวจะมีบางบางคนจะเพิ่มเติมนี่ครับจอห์น
โอเค อ่ะ ก็คือใส่ของตัวโมโตวูฟใช่ไหม
พลาสติก อ่าไม่ใช่นี่งานงานผมเองใช่
ไม่ใช่ งานเราเองอีกแล้วโอ้ย ไม่ปล่อยให้ใครกินเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ครับมันมันจะเสียโอกาสเรา
ไม่ได้ สุดยอด
อันนี้งานผมก็ฉีดเองโลโก้ผม
ไหนขอชมหน่อยเด้
อีเกิล หลายคนมองว่ามันเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่อันนี้อันนี้ผมก็ขึ้นมือ
อืม เมื่อกี้ที่ผมพูดไปแล้วไม่เป็นไร แต่เราก็บอกว่านี่ของเราเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตีแบรนด์ของเราเองอ่า
ใช่
แน่นอนพอทำเองปั๊บราคามันต้องถูกกว่า
ก็ถูกกว่าครับ
ถูกกว่าใช่ไหม
ถูกกว่าเราไปรับเข้ามาอยู่แล้ว
อันเนี้ยอ่ะ สี่พันห้าร้อยสำหรับตัว
ครับผม
crash bar ตัวเองทำ
ครับครับ
Eagle เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยเดียว
อันละร้อยเนี่ย
โคตรถูกเลย
เอาขายแพงลูกค้าจะซื้อเหรอ
ซื้อไหม <laughs>
มันต้องถูกใจคนจ่ายเงินด้วย
สองอันสองร้อยโอ้ยโคตรถูก
ใช่ครับ
ถูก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  จริงๆเอาไปใส่กับรุ่นอื่นก็ได้นะ
ใส่ได้ทุกรุ่นครับเป็นแป๊บนิ้วใส่ได้หมดเลย
อืม อ๋อ เป็นแป๊บนิ้วก็คือไขน็อตหกเหลี่ยมปุ๊บประกอบจบเลย
ครับครับครับ ครับ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คันนี้ก็เลยใส่ไปเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ครับประมาณนั้น
รวย เจ้าของรถรวยแปด
ใส่แล้วจะดูดีครับดูดีแปดร้อยบาทจะดูดีขึ้น
เออหล่อดี แปดร้อย บาทนี่ถ้าเกิดว่าเอาตรงๆนะ
ฮะ
พร้อมแหลกนะ คือแม่งหล่อกว่าของอิตาลีอีกอะ
ใช่
อิตาลีนี่โดนไปขั้นต่ำเป็นหมื่นนะ
โอ้โห
จริงๆ
นี่คนไทยด้วยกันครับไม่เป็นไร
โอเคครับ ของไทยทำไทยใช้ ไทยเจริญ
ใช่ครับ ใช่
ผมว่าพี่ตูนเจริญมาผมไม่เจริญ <laughs> โอเค
<laughs>
อันนี้คือลูกค้ารอทำอยู่
ครับผม
แต่ผมได้ข่าวว่าจริงๆแล้วตัวพี่ตูนเองมีของเล่นเยอะกว่านี้
มีมีมีครับมีเออ
ใช่ไหม มีป่ะ
มีครับผม
ขอขอให้แบบเพื่อนๆดูดูหน่อยได้ไหม
พี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟ ไปเข็นรถรถ
อ่ะ อ่ะ
รถ
รถรถร้าน
รถล่อรถล่อลูกค้ามา
รถรอลูกค้า อ๋อแอบไว้จอดอีกบ้านหนึ่ง
ครับครับผมนี่เดี๋ยวเอาจอดนี้เลย
เพราะว่าโซนนี้จริงๆคือเป็นโซนติดตั้งของลูกค้า
ติดตั้งครับผมใช่ใช่ครับ
โซนโรงงานก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งใช่ไหมอ่า
ครับ อันนู้นก็ติดตั้งเหมือนกัน
อ๋อเหรอติดตั้งเหมือนกัน
ที่ทำงานผมจะอยู่อีกซอยนึง
อ๋อเหรอโอ้เยอะแยะตะแปะไก่
ครับ มันรองรับลูกค้าไม่ได้ครับ
อืมจริงจริงเพราะว่าจริงๆก็คือเรารับหมดทุกรุ่นแหละว่างั้นดีกว่าอืมแต่ว่าวันนี้ที่เราเห็น
ครับครับ กระแสไหนมาก็ทำกระแสนั้นเลยตามกระแส
โอเค ผมในระหว่างรอผมขออนุญาตเดินไปถามลูกค้าแป๊บนึงได้ไหม
ได้ครับผมได้ครับผม
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพี่ตูนยืมไมค์ยืมไมค์แป๊บเดียว
ครับ
เจ้าของก็หมดเลยป่ะครับ
ใช่ครับ
ขอคนนี้ก่อนนะ
นะ
คนนี้มาคนเดียว
ใช่ครับมาคนเดียวครับ
คันไหนครับ
อ่าคันที่สองครับ
คันที่สองคันคันนู้นเหรอคันนี้คันนี้อ่า
ใช่ครับ คันนี้ครับคันกลาง
ทำไมถึงซื้อ Aprilia
อ่าเดิมที่ผมขับเวสป้าอยู่แล้ว
อ๋อเป็นแนวอยู่แล้วอิตาลีอยู่แล้ว
ใช่เป็นแนวอยู่แล้วพอดี เห็นตัวเนี้ยตอนแรกผมจะไปออกตัวอื่นด้วย
อืม
ด้วยเงื่อนไขในการออกมันอาจจะยุ่งยากผมก็เลยมาตัวนี้
อืม อืม
จบทีเดียวเลย
จบเลย
ใช่ครับแล้วก็ feeling มันรูดได้ทุกทุกลูกคลื่นนะ
ใช่มันรูดได้จริง
ใช่มันรูดได้ขับสบายดี
อันนี้คือใส่ปี๊บใส่กระเป๋าด้วยก็คือขี่จริงแน่นอน
ขี่จริงแน่นอนเพิ่งไปออกทริประนองมาด้วย
ขี่ ไประนองมาเลยไปเทโค้งมาแล้วลื่นไหม
ใช่ครับ ไปเทโค้งมาแล้ว ลื่น <laughs> อันนี้ยางอาจจะไม่เกาะถนนนะต้องเปลี่ยนยางใหม่ใช่นิดนึงใช่ครับ
<laughs> อืม นิดนึงนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าขี่เป็นรู้ใจมันอ่ะพี่ว่ามันก็เกาะอยู่นะ
ใช่เกาะอยู่ต้องต้องรู้ใจมันครับ
อ่ะ โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ะสวัสดีครับลูกพี่เป็นไงขี่แล้วรู้สึกไงบ้างหรือว่านั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ ดีค่ะ คือชอบเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ แบรนด์นอก แบรนด์อิตาลีขี่แล้วไม่ค่อยมีใครเหมือน
อ่า
คนจะมองเยอะ
โอ้นี่แบบมุมมองไม่เหมือนใครเลยเว้ยกูมองแต่แบรนด์นอกคือพูดง่ายคือแบบว่าเน้นแบบว่า
<chuckles> ใช่
ขี่แล้วหล่อเท่
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกับชาวบ้านแน่นอน
ดีด้วยค่ะ แร แรง
แรงด้วย
ใช่
เขาขี่เรานั่ง
ใช่ ออกไปออกทริป
แล้วมีความรู้สึกไหมว่าแบบเวลาขี่แล้วมันแบบภูมิใจรถอิตาลี
ใช่ ๆ ใช่ค่ะใช่ภูมิใจ
เนอะ ติดไฟแดงนี่เราหล่อเลยนะ
ใช่หล่อมากพี่
ไม่มีใครแบบว่าไม่มองอ่ะ
ใช่ใช่ฮะจริง
เพราะว่ามันจะต้องคิดว่ารถเที่ยอะไรวะ
ใช่ แล้วเขาจะมองว่ารถอะรถอะไร
ๆเขาจะมองกันทุกทุกคนเลยมองว่ารถอะไรไม่เคยเห็นในตลาดนะถูกต้อง
ใช่ไหม อ่า ในฐานะที่ตัวเองเป็นคนคนขี่มันขี่ดีไหม
ขี่ดีพี่
สบายเนาะ
สบายมันมันฉิวมากเลยมัน
มันชิล
ติดมืออะเอาง่ายๆ
อืม
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลย
ปึกปึกปึก <laughs> อ่ะ
ก็ถึงว่าถือว่าโอเคอะฮะเพราะว่าเราวิ่งสาย touring เนี่ยตอบโจทย์แน่แน่แน่นอน
เพราะว่าปกติเราสองคนก็คือขี่เที่ยวอยู่แล้วโอเคตามนั้นขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ใช่ครับใช่ฮะ ครับขอบคุณครับพี่ผมฮะ
ของเรามีป่ะไม่มีนั่งเฉยๆใช่ป่ะโอเคไม่เป็นไร อ่ะตามนั้น ไปไปมามาโผล่มาปั๊บ กล้องผมเบลอกล้องผมเบลอนอนน้อยโผล่มาปั๊บนี่
เอาเอาเอาตรงนี้พี่เดี๋ยวตรงนี้ดีตรงนี้เลยก็ได้
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ นี่นี่นี่รถตัวเองเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมมันสวยอย่างเงี้ย
ก็เอาไว้
เอาไว้หลอกเด็ก
ไว้หลอกลูกค้า ให้เขาอยากได้เหมือนเรา
โจทย์ของของร้านพี่ตูน Aprilia เอส อาร์ จี ที สองร้อย ต้องทำแนวไหน
ทัวริงครับ
Touring แต่อันนี้มันแบบ Touring ออกแบบแนวแบบกึ่งกึ่ง racing ด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
สวยว่ะ
เขาไว้ปนกินสองทางไงพี่
วนกินสองทางโอ้โหใช้คำได้แบบโคตรโหดเลยมาผมว่ามันน่าจะเป็นแบบว่าแนวแนวเขาเรียกว่าแนวประยุกต์ละกันแต่ยังมีความสูงของคำว่าเป็น
ครับผมครับผม
touring อยู่
ใช่ใช่ครับ
แต่ก็มีความ sport racing ผสมไปด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทั้งหมดคือของตัวเองหมดไหม
ของผมหมดเลย
หมดเลย
โรงงานพลาสติกก็โรงงานผมเอง
ฮะ
ผมมีทำพลาสติกด้วย
คาร์บอนก็ทำ
ทำทุกอย่างเลยแทบแทบ
พลาสติกก็ทำ
แทบไม่ต้องซื้อใครแล้ว
โอ้ยกินเรียบเลย
<laughs>
สุดยอดว่ะ <laughs> พี่ตูนผมอ่ะเอางี้แล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาชุดหน้านี่คือหล่อมาให้พอดีกับทรงเลย
ครับครับ
เป็นแนวสปอร์ตก็ได้
ใช่ครับ
touring ก็ได้
ครับ
กี่ตังค์แผ่นเนี้ย
อันนี้ผมขายหน้าร้านอยู่พันสอง
พันสองร้อยบาท
ครับผม
ใช้น็อตตัวเดิมจิ้มเสียบได้เลยรูตรงหมดอ่าเราเรียกว่าเป็นตัวครอบหน้าได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ได้ครับ
ได้ใช่ไหมอ่ะครอบหน้าพันสองชิลไม่ใช่ของเดิม
ไม่ใช่ของเดิมครับ
อันนี้ก็คือชิลสร้างสูงขึ้น
ใช่กึ่งกึ่งให้มันมองแบบกึ่ง touring
อืม
มีมีแบบ touring ผสมนิดๆ
โอเค
touring ผสมเยอะกว่าแนวสปอร์ตฮะ
โอเคแต่ว่ามันก็เป็นแบบว่าแนวแนวที่สูงขึ้นแล้วก็มีความเป็น
ครับ
smoke ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แพงไหมพี่ตูน
อันนี้เก้าร้อยบาท
เก้าร้อยเองเออน่าน่าสนใจอันนี้น่าคบค้าเพราะว่าเลยว่าเพราะว่าเท่าที่ดูมาอีกหลายหลายสำนักเขาไม่ได้ทำเป็นสีนี้
อ๋อ
เขาทำเป็นสีใสอันนี้สีแบบว่าสี smoke หน่อยผมว่ามันสวยดีเก้าร้อยบาทของมีเลย
ใช่ นี่เลยครับ
อ่ะตามนั้นหูกระจกอันนี้ เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน
อันนี้ใช่ครับ ให้มันให้มันมีความเป็น touring มากขึ้นอีกถ้าว่าที่เห็นมันจะเกะกะ
อืม อ่า ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะยึดติดกับตัวของชุดสีเดิมได้เลย
ได้เลยครับได้เลย
อ่าแพงไหมพี่ตูน
อันนี้พันสอง
พันสอง ราคา
ฐานฐานพันสองก็จบอยู่ที่แปดร้อยบาท
ราคาก็จุ๊บจิ๊บเลย
ก็
คือชุดหน้านี่ไม่กี่ตังค์เลยนะ
ไม่กี่ตังค์ครับถ้าถ้าเปรียบเทียบว่าควรเวลาจะตัดสินใจซื้ออะไรอ่ะต้องให้ราคาไม่แพงมากแล้วก็ไม่ถูกมาก
โอเค อืม อืม อืม
แบบกลาง
โอเคที่พูดพูดมาไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าตอนนี้ตัวของ Aprilia เอส อาร์ จี ที สองร้อยเนี่ยเขามีโปรอยู่
ๆใช่ครับ
คนที่ออกรถใหม่ตุลาถึงถึงธันวาคมเนี่ยจะมีโปรที่ไปทำเป็น voucher เอามาแต่งร้านพี่ตูนได้หมื่นบาท
ครับผมครับผม
เออลืมถามไปตัวเองได้โปรยัง อ๋อใช้โปรอยู่โอ้ถึงว่าทำไมมากันเยอะใช้โปรห้าพันคุ้มค่า ผมก็ใช้ได้อย่างเงี้ย
ได้ครับ
<laughs> อันนี้คือเขาเรียกว่าโปรโปรไม่ถูกทอดทิ้งโอเคก็คือคนที่ซื้อก่อนเดือนตุลาคมเขาจะมีโปรโมชั่นที่เป็น
ครับ
voucher ให้อีก ห้าพัน
ครับ
คนที่ซื้อตุลาคมถึงธันวาคม voucher หมื่นหนึ่งเอามาแต่งร้านไหนก็ได้ร้านเดียว
ใช่ครับใช่
อย่างวันนี้ดูที่ร้านพี่ตูนสุทธิสารอยากได้อะไรก็หมื่นหนึ่งจัดไปเลย
ครับผม ซื้อทีเดียว
ทีเดียว
ใช่
แต่ถ้าอยากจะต่อยอดก็ซื้อได้ก็จ่ายตังค์เอง
ก็ ก็จ่ายตังค์เพิ่ม
โอเคตามนั้นมาดูต่อชุดหน้าจบไปชุดนี้
ก็จะมีเล็ก
อันนี้อันนี้เรียกไม่ไม่อันนี้ rack เนี้ยเวอร์ไหน
ๆอันนี้
เวอร์สามไหมหรือว่าเวอร์สอง
ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อพี่เดี๋ยวอีกสักตอนเย็นก็จะตั้ง
ไออันเนี้ยคือที่ลูกค้าติดอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ rack มาใหม่ชื่อมาใหม่น้องมาใหม่ ที่เมื่อกี้เราบอกว่าไอ้นี่ชิ้นละร้อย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 
ครับครับครับ
ชุดนี้สี่พันห้า
ครับผม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้ voucher ที่เป็นหมื่นหนึ่งเหลือๆเลย
เหลือครับ
โอ้โหแจ๋วว่ะ
ได้หลายอย่างอาจจะได้แหลกท้ายด้วย
อืม เดี๋ยวค่อยว่ากันเราไล่ทีละตัว
ใช่ ครับ
ชุดนี้ สี่พันห้าร้อย ส่วนตัวที่เป็นตัวพลาสติกตัวนี้ก็ตัวละร้อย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 นะครับไหลต่อมามีคิ้วล่างนะนี่นี่จะงอย
ครับ อาจจะเป็นช่องลมแบบดูแบบเพิ่มเสน่ห์เพิ่มเสน่ห์
สปอร์ตหน่อย ตัวนี้ก็คือใช้รูเดิมที่มีอยู่จิ้มได้เลยถูกไหม
ไม่ไม่มีรูเดิมครับที่เจาะรูเพิ่ม
อ๋อเจาะรูเพิ่มอ่ะก็แจ้งลูกค้าไปเลยว่าพี่ต้องเจาะรูเพิ่มนะรับได้ก็รับไปรับไม่ได้ก็ไม่ต้องติดมัน
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่
ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ ต่อไปไหลต่อมาที่ล้อ
ครับผม
ทำสีเองแน่นอน
ก็โรงงานผมเองอยู่แล้ว
ลงงานไม่อยู่แล้ว สีพี่ตูนเนี่ย เลือกได้ทุกสีป่ะ
สีตอนนี้มันมีอยู่สิบสี่สี
สิบสี่สี
ใช่ครับ
ที่แบบว่าเป็นสีหากินเลย
เจ็ดใช่ครับ
ยกตัวอย่างได้ไหม
สีฮิตเลยแดงน้ำเงิน
แดง เงิน
ดำเงา
ดำเงา
ม่วง
ม่วง
เขียว
เขียว
ครับชมพูความรักหน่อย
อ่า อ่า
แล้วก็เหลือง
อ่า
แล้วก็เป็น
สรุปแม่งครบหมด
เออมันมีมันมีใช่จำได้ว่าเขาแจ้งมาสิบสี่สี
ครบหมดละเออครบหมดละครบหมดละ ทำสีกี่ตังค์
ทำสีรุ่นนี้ทำอยู่สามพันห้า
อืมอภิเลีย สามพันห้าร้อยบาท
ครับ
ก็ยังอยู่ในงบ ถ้าพูดถึงหมื่นหนึ่งก็ยังอยู่ในงบ
ใช่เพราะผมดักทางไว้แล้วไง
อ๋อคือจิ้มได้เลยว่าหมื่นหนึ่งเนี่ยใส่คันนี้เนี่ยประมาณไหน
ใช่จะต้องได้ ใช่ครับ
ถ้ายังยังไม่ได้ดูครบหมดนะพี่ตูน
ฮะ
หมื่นหนึ่งเนี่ย ตกหล่นที่ต้องเติมเนี่ยอีกกี่ตังค์คันเนี้ยคันเนี้ย
ถามคันนี้มันก็
อืม อ่ะไม่ไม่รวมท่อกันไม่รวมท่อไม่รวมโช้คอ่ะ
ก็หมื่นไม่เยอะพี่
หมื่นไม่เยอะ
หมื่นไม่เยอะ
ยังรับได้อยู่
อย่าง
อ่ะตามนั้นอ่ะดูต่อสี
ครับ
สีอาบิเลียไม่มีสีนี้
อันนี้
นี่ก็พ่นเอง
ให้มันสะดุดตาใช่
อืมพ่นเองแต่ที่สะดุดกว่าก็คือว่างานคาร์บอน
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าตัวเองเป็นโรงงานคาร์บอน
เป็นครับแต่ไม่ค่อยได้คุย
ฉะนั้น แต่
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟังเพราะมันมันขายได้อยู่แล้ว
รู้ ฉะนั้นไอเนี่ยที่เป็นสีแดงๆเนี่ยคือหุ้มเอง
อ่ะ ใช่ครับ
สองชิ้นกาบนี่ราคาอะไร
อันนี้ไม่ตั้งราคาที่อาจจะอยู่ประมาณสี่พันห้า
สี่พันห้าร้อย ก็คือคู่ละ สี่พันห้าร้อยสับนะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
อ่าก็จะเป็นคาร์บอนที่มี texture ของสีแดงผสมเข้าไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งมันทำยากกว่า
มันมันไม่ได้ยากพี่มันแค่เพิ่มเพิ่มเวลางานเข้าไปเฉย
อืมนั่นแหละก็มัน
มันเป็นครับมันเป็นคาร์บอนขาวแล้วก็อัดแดงเพิ่มไป
มันเสียเวลาไง อ่าโอเคทำเองฉะนั้นก็คือรู้หลักการอยู่แล้ว
ครับผม
โอเคครับมาต่อแฮนด์แผงคอก็เปลี่ยน
เปลี่ยนครับเป็นจะเป็นแฮนด์อ้วนครับบางคนมองอาจจะแฮนด์ยี่สิบสองมิลมันเล็กไปอาจจะดูให้มันบึกบึนหน่อย
อืม ก็เรียกว่าเป็นแฮนด์อ้วน
ก็มีตุ๊กตาเสริมกับแฮนด์แค่นี้ครับ
ซึ่งก็คือสามารถจะใส่แทนของเดิมได้เลย
แทนของเดิมได้เลยครับ
ตุ๊กตากี่ตังค์
ตอนนี้น่าจะหกร้อยห้าสิบแฮนด์พันเดียว
หกร้อยห้าสิบ พันเดียวโอ้โหตั้งราคาโคตรน่ารักเลย
ใช่ครับ
ถึงว่าทำไมลูกค้ามาทำเยอะจัง
ไม่มันก็ต้องตัดคนอื่นบ้าง
เออเออยอมยอมไม่มาแบบมาแล้วแบบเออพี่ตูนของเยอะไง
<laughs> ครับ
แล้วแบบจิ้มได้เลยพี่ผมอยากได้แฮนด์อย่างนี้เท่าไหร่หกร้อยห้าสิบพันหนึ่งพันหกห้าสิบจบ
ครับ ครับใช่
โอเค
ติดตั้งฟรีด้วย
ติดตั้งฟรีต่างหาก
นะ
อ่ะมือเบรกสองฝั่ง
ครับ มือเบรก
กี่ตัง
มือเบรกอันนี้พันสี่ร้อย
พันสี่ร้อยคู่ละ
ครับ คู่ละครับ
พันสี่ร้อยก็ถูกอีกแล้ว
ก็ถูกครับถูกงานดีด้วย
งานดีด้วย <laughs> คุยเลย <laughs> งานดีด้วยโอเคอ่ะต่อต่อมีอะไรต่อมีเบาะ
ใช่ ครับผม
อ่ะเบาะ
บอกก็
เพื่อนเพื่อนกัน
พี่ชายไม่ใช่เพื่อน
อืมเพื่อนเพื่อนกันเรียกว่าเพื่อนเพื่อนในวงการนั่นแหละ
เออ อ่าเพื่อนเป็นพี่พี่ใหญ่
อืม ครับผม
บ่อยงห้วยขวาง
ครับ กี่ตัง
อันนี้ก็ทำอยู่ อาจจะสองพันห้า
สองพันห้าร้อยบาทเอาเบาะโครงเดิมมาทำ
ครับ ใช่ครับมีสลับเลย
อืม อ๋อมีมีรอแล้ว
เอาต้องเตรียมไว้ที่พี่
โอ้สุดยอด สังเกตได้ว่าแก๊งแถวๆนี้นี่คือแบบว่าพอมันมาปั๊บแล้วมัน work ปั๊บพี่แกทำดักรอหมดเลย
ไม่ work ก็ทำครับ
ไม่ work ก็ทำโอ้แจ๋วว่ะอ่ะต่อต่อเมื่อกี้นี่พูดถึง
ใช่
rack อ่ากันกันล้มไปแล้วมา rack หลังบ้างอันนี้
แหลกหลังอันนี้ก็
ทำเอง
ครับผม
กี่ตังค์
พันแปดร้อย
หนึ่งพันแปดร้อยบาท
ครับ
สังเกตได้ว่าที่ผมไปถ่ายมาเป็นแนว touring เนี่ยคือเขาจะมีกระเป๋าข้างด้วย แต่อันนี้คือไม่ไม่เน้นเน้นกระเป๋าหลังอย่างเดียว
ครับ ไม่เน้นครับ ผมว่าส่วนตัวผมชอบว่ามัน
ไม่เกะกะ
กระเป๋าข้างมันน่าจะขี่ยาก
มันอ้วน
ครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะ
อืม อ๋อ
มุมมองผมคิดว่าแค่ใส่สัมภาระประมาณนี้ก็พอหรือบางคนไม่ชอบกล่องก็
อืม
รัดท้ายเอา
อืม กี่ตังค์นะ
พันแปดร้อย
หนึ่งพันแปดร้อยชุดหน้าสี่พันห้า พันแปดร้อยพูดง่ายคือเป็นรุ่นเดิมที่แบบว่างบ ห้าพัน ก็เติมหน่อยเดียวก็จบเลยเพราะอะไรรู้ไหมตอนที่ผมออกมาแรกๆเนี่ยผมก็เครียดนะ
ใช่ครับ ครับ
แม่งไม่มีร้านไหนทำให้กูเลยว่ะ จนผมแบบไม่ขี่แม่งแล้ว <laughs> ไม่แบบไม่แบบไม่ได้ห่วงเรื่องการล้มไง เพราะผมขี่ยังไงก็ไม่ล้มนั่นแหละก็เลยไม่ใส่
ครับครับ
พอมาตอนนี้คือเริ่มมีของเยอะขึ้น สี่พันห้า พันแปดร้อย ตัวเลือกง่ายมี voucher ให้อีกห้าพันหรือหมื่นแล้วแต่คุณจะซื้อเมื่อไหร่ก็ใส่ได้เลย
ครับ ครับ ครับผม
โอเค มาต่อ ไอ้พวกงานหุ้มนี่คือถ้า คนจะมาใส่ต้องรอไหมหรือว่ามีเลย
ตอนนี้ตอนนี้ต้องรอครับเพราะว่าเบิกของยังไม่มาถ้าเบิกมานี่แป๊บเดียวอาทิตย์เดียวเสร็จเลย
เบิก โอเค พร้อมเลย โอเค ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นแนวพูดพูดถึงเป็นแนวสปอร์ต
ครับ
พี่ตูนก็คือรับหุ้ม แต่คือขอให้จอดรถหน่อย อย่างนั้นป่ะ
ผมส่วนใหญ่จะไม่ให้ลูกค้าจอดนะครับผมจะเบิกของมาแล้วทำแล้วค่อยมาเอา
อืมเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เพราะว่า มันต้องพร้อมครับจะเอาเงินลูกค้าเราต้องพร้อมด้วย
สุดยอด แนวคิดแจ๋วมาก
ครับ
ไม่ทิ้งรถ
ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้ง
คุณไปขี่ก่อนเลยหาเงินก่อน
คุณไม่ขี่ใช่
อืม ตามนั้น เหลือไปมองอีก เฮ้ยกล้องหมุนไปทางนี้หน่อยกล้องเอาเอากล้องไว้พอกล้อง tele ไม่ต้อง อย่าบอกนะว่าท่อแบรนด์ตัวเองอีก
ใช่ครับ
นี่จะไม่ให้คนอื่นเขากินเลย
ก็เดี๋ยวตอนนี้ประกอบสมบูรณ์แบบมากครับ
<laughs> โอ
รถ้แฟชั่น
สุดยอด นี่คือท่อเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นตูน Evolution Project นะเว้ย ท่อแกทำเองนะเว้ย คิดดูแล้วกัน แบรนด์อื่นก็คงจะงงๆ ไอ้นี่แม่งเอาหมดทั้งคันเลยว่ะ
ส่วนใหญ่ที่ผมผมขายได้นะพี่มันจะลูกค้ามาแล้วแล้วก็เชื่อใจเรา
อืมอืม อืม เพราะว่า
คือเราเสนออะไรเขาก็เชื่อใจเขาอะไรก็ได้
เพราะว่าจริงๆ ก็คือพี่ตูนทำแต่ละอย่างก็คือขึ้นกับงานรถตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วก็ลองใช้เองด้วย
ใช่ครับ
ท่อใบนี้ทรงสวยดีกี่ตังค์
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า
ครับ
พร้อมคอพร้อมปลาย พร้อมใส่
ทั้งทั้งหมดเลย
หมดเลย
ครับ
เฮ้ย สวยสวย วิ่งดีไหมลองวิ่งดูยัง
วิ่งมันถามผมว่าสู้ท่อเดิมไม่ได้
เพราะว่ามันโล่งไปใช่ไหมอ่า
ใช่ครับมันต้องต้องแก้ไขเพิ่มเติมนิดหน่อย
ก็คืออาจจะแบบใส่จุกให้มันลดเสียงนิดหน่อย
ไส้ไส้ยังใหญ่อยู่
อ่า ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้แบบว่าสวยๆ
ทดสอบจนดีทดสอบจนดีแล้วแต่แต่ที่ใส่ลูกค้าไปมีใส่ไปคันหนึ่งแล้ว
อืม อืม
ก็พัฒนาจากตัวนี้
อ๋อ คืออาจจะเปลี่ยนจุกให้มันเล็กลง
ใช่ครับ
แต่
ไส้ใช้เป็น หนึ่งจุดหก
โอเคก็วิ่ง
ไม่ไม่ไม่หนีจากเดิม
ก็วิ่งได้
วิ่งได้เลย
อ่าสวยงาม
ครับผม
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยกระเป๋ากระเป๋าตัวเองก็ขายอยู่
ก็มีครับมี
ใบนี้กี่ตังค์
อันนี้ไม่ได้ทำเองนะพี่นี่รับเข้ามา
แล้วเขามาแต่ตัวเองก็มีเหมือนกัน
ประมาณอันนี้อยู่ไม่เกิน สองพัน
ไม่เกิน สองพันจะถูกไปไหนเนี่ย
ครับ มันก็เอาไว้รองรับลูกค้าครับบางคนเขาเพราะยุคนี้มันยุคออนไลน์อ่ะถ้าราคาเราผิดแล้วก็ผิดเลย
อืม โอเคตามนั้น ถ้าเกิดนับดูดีๆเนี่ยของแต่งของพี่ตูนเนี่ยในแนวของ touring เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเป็น touring ที่ราคาแต่ง ถูกสุดละ
ครับ
เท่าที่ผมไปถ่ายถ่ายมาอีกสามล้านนะ ถูกสุดละ
ก็ผมต้องการลูกค้าไง
อืม
ผมก็ต้องทำราคาด้วย
โอ้โหโดนใจมากเลย มาแบบแบบมา touring ผสมแนว racing sport แบบนี้ ลูกค้าเอารถมาทิ้งวันเดียวเสร็จไหม
รอรับได้เลยครับ
รอรับได้เลยโอเคเหมือนกับเนี่ยกำลังทำทำอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
รอรับได้เลย
ครับ
โอเคแจ๋วแจ๋ว ถ้า ถ้าถ้า คนที่แบบว่าอยู่ทางบ้าน
ก็มีจัดส่งอยู่แล้วครับจะส่งออนไลน์ได้มีวิธีติดตั้งให้
อืม อืม
ก็จะผมก็จะทำวิดีโอให้ลูกค้าว่าอันนี้ใส่ตรงนี้นี่ใส่ตรงนี้ก่อนนะ
อืม ที่ นั่นแหละที่ผมถามเพราะอะไรเพราะว่าผมกลัวแบบว่าลูกค้าที่ซื้อไปอย่างเช่นลูกค้าอยู่พังงาอยู่ภูเก็ตต่างจังหวัดเนี่ยเขาอยากได้ rack อย่างเงี้ยแต่เขาไม่รู้ติดยังไงไง
ครับ ทำวิดีโอติดตั้ง
มีเลยโอเคครบครันนะครับก็สรุปว่าณวันนี้ตูนสุทธิสารก็สร้างงานขึ้นมาอีกหนึ่งงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัว
ครับผม
Aprilia เอส อาร์ จี ที สองร้อย ผมเชื่อว่าคนที่คนที่ เป็นลูกค้าทั้งหมดจำราคาไม่ได้หรอกรถตัวเองราคาเท่าไหร่
ครับ ครับ
จำได้ป่ะ แสนสี่จำได้แค่นั้นแหละแต่ตัวเองไม่รู้หรอกว่ามันคือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทตัว standard หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทตัวสปอร์ตถูกไหมครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นส่วนลดดาว เจ็ดพัน มีรับประกันหนึ่งปีหรือหมื่นโลนี่ท่องสคริปต์อยู่ในใจนะเนี่ยอ่าแล้วก็
โปรโมชั่นดี
โปรโมชั่นเขาดีแล้วก็จะมีในเรื่องของ voucher ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท voucher สำหรับคนที่ซื้อตุลาคมถึงธันวาคมนะครับก็จะมีสิทธิ์ในการนำรถมาแต่งอย่างเช่นวันนี้มาหาพี่ตูนหมื่นหนึ่งจัดยัดไปเลย เกินหมื่นจ่ายเอง
ใช่ครับ
นะหรือถ้าเกิดว่าคนซื้อก่อนก็คือเดือนเอ่อ ก่อนตุลานะครับก็จะมี voucher เหมือนกันที่ ห้าพัน บาทนะครับก็มาติดตั้งที่พี่ตูนได้
ใช่ได้ครับ
แต่คุณจะต้องเข้าไปใน ไลน์ แอดนะครับ แอท Aprilia Thailand นะครับ แอท Aprilia Thailand ตามที่เราแปะเอาไว้นั่นแหละนะครับแล้วก็ทำตามสิทธิ์ต่างๆนานาคุณก็ได้เลยจะเป็นคนขี่รุ่นแรกๆนะครับซื้อมาใหม่เหมือนผมก็ได้สิทธิ์ ห้าพัน ซื้อใหม่ล่าสุดก็ได้สิทธิ์ หนึ่งหมื่น ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกสำนักแต่งใดวันนี้พามาให้เห็นอีกหนึ่งโลกก็คือโลกของพี่ตูนสุทธิสารนะครับอินธรรมระซอยสิบ
ครับผม
ฝากร้านหน่อยพี่ตูนฝากร้านหน่อย
ก็ ฝากฝากร้านด้วยนะครับก็อยู่ถนนสุทธิสารซอยอินธรรมราชสิบ
ครับผม อืม
เลี้ยวเข้ามาประมาณสี่ สี่ร้อยกว่าเมตร
นี่
ซ้ายมือ
ลูกน้องบอกว่าเอางงๆเลยห้าร้อยเมตรกลมๆ
ใช่ครับสังเกตง่ายกำแพงดำใหญ่ที่สุดในซอยนี้
ซ้ายมือ เพราะที่อื่นเขาไม่กล้าทำสีดำกัน
ใช่
เปิดวันไหนปิดวันไหน
เปิดทุกวันครับ
อาทิตย์ก็เปิด
เปิดครับ
โอ้โหจะรวยไปไหนเนี่ยถามจริง
ก็ความจนมันน่ากลัว
ความจนมันน่ากลัว
ใช่ครับ
อายอมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะถึงแม้ว่าพี่ตูนจะมีลูกค้าเยอะแต่อย่าลืมนะเว้ยว่าแกต้องรองรับลูกน้องอีกหกสิบชีวิตอ่ะ
ครับ
เข้าใจเลยว่ามันต้องแบบเหนื่อยเหนื่อยอยู่นะครับในฐานะคนทำธุรกิจเหมือนกันนะครับเอาไปนว่าวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
Aprilia SRGT สองร้อย อีกหนึ่งคันจากสำนักตูนสุทธิสารก็จบลงแล้ว วันนี้ขอบคุณพี่ตูนมากๆครับผม
ครับผมครับพี่จอนครับ
ใครสนใจก็ติดต่อกันเองแล้วกันนะครับกับแนวทางในแนว touring ผสม sport racing จากตูนสุทธิสารนะครับวันนี้ผมกับพี่ตูนลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ครับ